วิเคราะห์การเมืองกับอาจารย์อาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตจากนิด้าค่ะอาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านและท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ค่ะล่าสุดที่มีข่าวว่ากกตเนี่ยเตรียมแขวนเจ็ดสิบเอ็ดว่าที่สส ตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยจะมีผลต่อการสถานการณ์การเมืองอะไรยังไงไหมถ้าเกิดยังไม่รับรองตรงนี้ค่ะอาจารย์
ผมคิดว่า กกตคงไม่ จะไม่คือไม่สามารถที่จะใช้ตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เขาต้องใช้ตัวเลข สี่ร้อยแปดสิบ หรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ก็คงจะมีการพิจารณากันว่า ในเจ็ดสิบเอ็ดคนเนี่ย <clears throat> จะ คนไหน มีการร้องเรียนในลักษณะใด ถ้าร้องเรียนในลักษณะที่ อาจจะไม่ได้มีความร้ายแรงนักเนี่ยก็อาจจะปล่อยไป แต่ว่าถ้าร้องเรียนร้ายแรงซื้อเสียงจะๆอะไรแบบเนี้ยก็ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะจะแขวนไว้ก่อนแต่ว่าครั้งนี้การการแขวนเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ไม่สามารถแขวนได้เกินร้อยละห้าของสสห้าร้อยคน
ค่ะ
ร้อยละห้าก็คือยี่สิบห้าคน
อืม
ตามตามรัฐธรรมนูญจะเป็น
ครับ
ร้อยละห้า
มันก็เลยไม่มีผลกันครับครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์แล้วแล้วคือหลังจากนี้อาจารย์ยังคงเชื่อว่ายังอยู่ในกรอบเวลาสองเดือนที่กกตจะใช้เวลาในการประกาศรับรองผลจะเร็วตามที่อย่างที่หลายบางฝ่ายอยากจะเรียกร้องให้ดำเนินการให้เร็วภายในวันนี้พรุ่งนี้ไหมคะอาจารย์ว่า
คิดว่ากกต น่าจะประกาศเร็วกว่ากำหนดนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสองเดือนนั้นเนี่ยมันในความรู้สึกของผู้คนในตอนนี้เนี่ยมันยาวนานเกินไป แล้วก็ เวลายาวก็ไม่ได้หมายความว่ากกตจะทำงานได้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
ครับ
มากขึ้นนะ อย่างคราวที่แล้วเนี่ย สี่สิบห้าวันให้ใบ ไม่แน่ใจว่าเป็นใบส้มหรือใบอะไรนะแต่ว่าต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ไปคนหนึ่ง
ค่ะ
และปรากฏว่าก็ ท้ายที่สุดเนี่ยศาลก็ยก แล้วก็ถูกกกตก็ถูกฟ้องกลับเพราะการตรวจสอบเรื่องของ การทุจริตเลือกตั้งหรืออะไรของกกต ในระยะหลังเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอมาก ในแง่ที่ว่า ไม่สามารถมีหลักฐานที่จะไปมัด ผู้สมัครได้ จนทำให้ศาลเนี่ยถ้ามีการฟ้องร้องกันแล้วทำให้ศาลเชื่อ ว่าผู้สมัครนั้นเนี่ยซื้อเสียงจริงเพราะฉะนั้นกกตเองก็คงจะไม่มี <coughs> ไม่อยากมีความเสี่ยง
ค่ะ
ในเรื่องนี้ถ้าว่าเขาไม่มีหลักฐานที่ มั่นคงแน่ใจจริงๆนะครับเขาก็คงไม่อยากจะเสี่ยงแล้วเพราะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ไม่อยากจะเสี่ยงอีกแล้วก็คือว่าให้การรับรองไปก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยไปสอยทีหลังเพราะว่ายังมีเวลาสอยอยู่ หาหลักฐานอีกเป็นเวลาหนึ่งปีนะ
อืม
ไอ้ช่วงหกสิบวันอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือหมายความว่า ก็คือให้กกตเนี่ยจัดการคนที่คิดว่ามีหลักฐานจัดๆนะแล้วก็จัดการไป แต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนที่หลักฐานยังไม่พร้อมหลักฐานยังไม่ครบไม่แน่ใจก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนทั้งนั้นนะ
อืม อืม
ครับ
อาจารย์ครับก่อนหน้านี้
ก็คงจะได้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 อะไรนะเจ็ดสิบห้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์หน้า
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับก่อนหน้านี้มีข้อสังเกตว่าคดีหุ้นไอทีวีของคุณพิธาก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่กกตอาจจะปัดตกเลยนะครับปัดตกเลยไม่ได้ส่งถึงศาลถ้าดูจากบริบทแวดล้อมอาจารย์มองความเป็นไปได้นี้เป็นไปได้มากขนาดไหนครับที่คดีหุ้นไอทีวีจะไม่ได้ไปต่อ
เอ่อมันไม่ได้ไปต่อแล้วไงฮะหุ้นเอ่อไอทีวีเพราะกกตปัดตกไปแล้ว แล้วก็ไปตอนนี้เนี่ยเขาไปใช้ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะที่จะไปฟ้องคุณ
อืม
สอบสวนยังไม่ได้ฟ้องนะ ไปสอบสวนว่าคุณพิธาเนี่ยมีเจตนา
ครับ
ในการที่จะจงใจสมัครทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อยู่หรือเปล่า
การพิจารณาต้องโยงไปถึงหุ้นไอทีวีด้วยไหมครับถ้าอย่างนั้น
ก็ก็โยงก็โยงถึงหุ้นไอทีวีด้วยไงกรณีนี้ซึ่งก็
ครับ
คณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะพิจารณาว่าเออคดีนี้มีมูลหรือไม่มีมูลถ้า เขาก็เสนอให้กกตยุติเรื่องไป
ครับ
แต่ถ้า มูล คิดว่าคิดจะ
อาจจะเป็นปัญหาเรื่อง
อาจารย์ขออภัยอาจารย์ยัง
นะฮะตรวจก็
อาจารย์ขออภัยครับ
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
สอบสวน
เมื่อสักครู่สัญญาณขาดไปรบกวนอาจารย์พิชัยพูดอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
สัญญาณ
อ๋อก็หมายความว่าถ้าถ้าคณะกรรมการของกกตเนี่ยวินิจฉัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ไม่มีมูลเขาก็ยกเรื่องไปนะระงับเรื่องก็จบไปแต่ถ้าคิดว่ามีมูล
อืม อืม
กกตก็จะต้องนำเรื่องนี้เนี่ยไปส่งให้ตำรวจให้ตำรวจสืบสวนต่อ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคดีอาญานะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ด้วยเนี่ยตำรวจสืบสวนต่อส่งให้อัยการส่งให้ศาล คดีนี้ถ้าเกิดกกตฟ้องจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสักสี่ห้าปี
โอ้
อืม
นะกว่าเรื่องจะยุตินะ
ครับ
มันมันไม่มีผลกระทบอะไรกับคุณพิธา
ค่ะ
ทั้งสิ้นนะแต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบกับกกต
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าคดีนี้เนี่ย
ค่ะ
ศาลยกฟ้อง เขาก็จะฟ้องกลับ ในฐานะอาจจะฟ้องกลับโดยใช้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามพรบเลือกตั้งเนี่ยก็คือกลั่นแกล้ง
อืม อืม
ให้เสียสิทธิ์ได้นะครับเพราะกกตเองก็ต้องทำอย่างระมัดระวังและก็ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ
คือ ครับ
นะ
อืม
กว่าดังนั้นเนี่ยผมก็เลยประเมินว่ามีความเป็นไปได้สูงมากจากหลักฐานอะไรต่างๆที่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ที่กกตจะยกเรื่องตั้งแต่คณะกรรมการสอบสวนภายในตัวเอง
ในมุมมองอาจารย์หมายความว่าคุณพิธาจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้โดยไม่มีอุปสรรคเรื่องนี้มาขวางกั้นใช่ไหมครับ
เรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคคุณพิธานะครับ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ไม่ใช่ว่าจะหมดไปเสียทีเดียวนะเพราะว่าพอคุณพิธาเป็นสสแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็อาจจะถูกสสฝ่ายค้านรวมกันห้าสิบคนเนี่ย ยื่นเรื่องต่อ ศาลรัฐธรรมนูญให้สอบคุณสมบัติก็ได้ หรือว่า กกตก็อาจจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ แต่ว่าการยื่นเรื่องเรื่องนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผู้ยื่นก็จะต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลักฐานที่เปิดเผยมาในช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่คลิปไม่ตรงกับรายงานการประชุม
ค่ะ
ตลอดจนพวกอะไรล่ะรายงานงบการเงินบัญชีเนี่ย มันมีการสอบแววว่ามันมีการจัดทำขึ้น อ่าซึ่งซึ่งเป็นเอกสารเท็จอ่ะถ้าหากว่าเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปร้องคุณคุณพิธาด้วยเนี่ย คนร้องก็อาจจะโดน หนึ่ง หนึ่งสี่สามในภายหลังนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ด้วยเรื่องของ ไอทีวีเนี่ยมันดูมันดูเป็นเรื่องโอละพ่อตอนนี้ก็คือมันดูว่า มันมีการพยายามจัดทำ เปลี่ยนแปลงเอกสารเพื่อที่จะทำให้ไอทีวีเนี่ยเป็นสื่อให้ได้ คือมันเรื่องมันเรื่องมันมีความลึกลับซับซ้อนไม่ค่อยตรงไปตรงมา
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะหยิบเรื่องนี้มาใช้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังอย่างมากมิฉะนั้นก็จะโดน ย้อนกลับเองนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าเรื่องคุณพิธาก็อาจจะ ปลอดอุปสรรคจากเรื่องไอทีวี
ครับ
อืมอาจารย์ค่ะแล้วชะค่ะ
นะครับ ทีนี้พอเป็นพอเป็นนายกเนี่ยก็ก็จะต้องเจอกับสวอีกนะ
ค่ะ จ้ะ
ยังยังไม่หมดทีเดียว
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นปมที่จะให้สวเนี่ย
เจอ
เหมือนกับบางคนเขาอาจจะมองว่าในขั้นการพิจารณาตัดสินใจของสวเนี่ยอาจจะต้องไปเผชิญโจทย์ตรงนั้นอีก ในการที่จะได้เสียงสวมาสนับสนุนเพราะว่าอย่างตอนนี้เรื่องหุ้นเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์แล้วฉากทัศน์การเมืองหลังจากนี้ไปอาจารย์มองว่าหนึ่งเดือนจากนี้ไปเอาแบบ short term นะคะสถานการณ์การเมืองมันจะคุกรุ่นขนาดไหนบางคนเขากังวลว่าจะมีการลงถนนกันอีกไหมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อครับคือเรื่องเรื่องไอทีวีเนี่ยมันอาจจะถูกนำไปเป็นปมของสวบางคนแต่ผมคิดว่าเป็นส่วนน้อยมาก
ค่ะ
เพราะว่าวิญญูชนเนี่ยแล้วก็ปัญญาชนที่มีปัญญาทั้งหลายเนี่ยพอเห็นเรื่องไอทีวีเขาก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ชอบมาพากล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงไม่เอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ
อืม
ส่วนคนที่เอาเรื่องนี้มาเป็นเกณฑ์ตัดสินใจเนี่ยก็คือคนที่มีอคติอย่างสุดซึ้งต่อคุณพิธานั่นแหละ
ครับ
นะแต่ว่าคนที่มีใจกลางๆเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่เอาเรื่องนี้มา พิจารณาหรอก
ครับ
แล้วก็คิดว่าสว อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือร้อยสองร้อยคนเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเพียงพอนะ
ครับ
ที่จะพิจารณาในเรื่องนี้ส่วนสี่ห้าคนที่เราเห็นอยู่หน้าจอนั้นเนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่เขาไป
ครับ
อืม
ครับ เอาละครับ
ทีนี้เนี่ยก็
ค่ะ
ยังมีประเด็นเรื่องที่ อะไรล่ะโอกาสที่คุณพิธาจะได้รับการสนับสนุนเป็นนายกตอนนี้ผมคิดว่าก็ยังมีโอกาสค่อนข้างสูงนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามองในเชิงบวกว่าสวเองเนี่ยจำนวนมากผมคิดว่าร่วมร้อยคนก็ต้องการที่จะขับเคลื่อนประเทศ ให้มีเสถียรภาพและก็เดินหน้าโดยเคารพมติมหาชนนะครับตามหลักการของประชาธิปไตย
อืม ครับ
ผมคิดว่าจะมีสวที่เห็นแก่บ้านเมืองในลักษณะนี้อยู่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่คุณพิธาจะมีได้รับการสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงมีอยู่ค่อนข้างสูง แล้วก็มันก็คงไม่เกิดม็อบอะไรมากมายอาจจะมีกลุ่มฝ่าย
ครับ
อนุรักษ์นิยมที่เข้มข้นมากๆอาจจะไม่พอใจหรือว่ากลุ่มทุนกลุ่มที่เขาอาจจะเสียประโยชน์ที่อาจจะไม่พอใจบ้างออกมา
ค่ะ
ชุมนุมออกมากระตุ้นให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยก็ชุมนุมแต่ผมคิดว่า มันจะเป็นการชุมนุมที่ไร้พลังของกลุ่มเหล่านั้นนะครับ
อืม อืม อืม
ส่วนถ้าหากว่ากรณีที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้ามันมีสองเงื่อนไขถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยอยู่ สถานการณ์ก็อาจจะไม่ไม่เข้มข้นมากนะครับก็คืออาจจะประชาชนที่สนับสนุน ก้าวไกลก็อาจจะพอยอมรับได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันมีการเปลี่ยนขั้วเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยของอีกฝ่ายหนึ่งเลย อันนั้นจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากในสังคมไทย
อืม
ครับ
เพราะว่าเท่ากับเป็นการ ละเมิดมติมหาชน แล้วก็ไปทำลายความคาดหวังของประชาชนอย่างน้อยๆก็คือ ยี่สิบห้า ล้านกว่าคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลง จากการเมืองแบบแบบเก่าๆนะไปสู่การเมือง
อืม
ใหม่ๆบ้าง ซึ่งการเมืองแบบใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นถ้าเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำก็อาจจะใหม่เล็กน้อยแต่ว่าถ้าก้าวไกลเป็นแกนนำก็ใหม่มากหน่อย
ครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็มีเฉดใหม่ๆปรากฏอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ครับเอาละครับ ช่วงนี้รบกวนอาจารย์พิชัยเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและการพัฒนาของนิด้าค่ะ
ครับ